สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาพวกเราไปดูนะครับ4ตัวอย่างของหุ้นที่น่าคบหา หรือว่าหุ้นที่เราควรสนใจหรือเข้าไปลงทุนนั่นเองนะครับวันนี้ผมอยากจะพาพวกเราไปดูตัวอย่างง่ายๆนะครับเบื้องต้นที่พวกเราสามารถไปหากันได้นะครับซึ่งข้อมูลที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับพวกเราสามารถไปดูข้อมูลกันได้นะครับที่นี่เลยครับ www.set นะครับ set นะครับ .or.th นะครับมันเป็นเว็บทางการนะครับของทางตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับเพราะเราก็สามารถเข้าไปดูในนี้ได้เลยนะครับพอเราเข้าไปในเว็บไซต์นะครับเราจะเจอนะครับช่องมุมบนขวานะครับที่มันจะเขียนว่าเหมือนคำว่า quote นะครับนะให้เราพิมพ์ชื่อหุ้นหรือรายชื่อหุ้นที่เราสนใจเข้าไปนะครับแล้วก็มีรูปไอ้ส่วนของแว่นขยายอยู่นะครับพอเราพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะพบในส่วนที่ผมจะพาไปดูวันนี้นะครับให้ไปดูใน part ของ คำที่เขียนว่างบ การเงิน slash ผลประกอบการนะครับหน้านี้แหละนะครับที่จะช่วยให้เรานะครับเห็นตัวอย่างหุ้นที่ดีที่เนี่ยน่าเข้าไปลงทุนได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า4ตัวอย่างนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูวันนี้คืออะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับหุ้นที่น่าสนใจหรือที่น่าลงทุนจริงเนี่ยผมมองว่าหุ้นเหล่านั้นต้องเป็นหุ้นที่มีหนี้สิน น้อยนะครับหนี้สินน้อยนะครับหรือว่าเป็นหุ้นที่ มีหนี้เยอะ แต่ นะครับ เป็น หนี้ดี ซึ่งอันเนี้ยอาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่ว่าผมอยากให้พวกเราโฟกัสที่หุ้นที่มีหนี้สินน้อยก่อนดีกว่านะครับซึ่ง หุ้นที่มีหนี้สินน้อยเนี่ยถามว่าข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันคือว่ามันมีความคล่องตัวสูงถูกไหมคือพูดง่ายๆว่าสมมุติคนเราคนหนึ่งอะรายได้เรา 100,000 บาทต่อเดือนเนี้ยแต่ปรากฏเรามีค่าใช้จ่ายเดือนละ 20,000 นี้ครับ สบายไหมสบายถูกปะคือมันเบาไงเวลามันเคลื่อนตัวเวลามันจะใช้จับจ่ายใช้สอยอะไรมันง่ายมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นแต่กลับกันครับสมมุติเราเป็นคนนึงที่แบบมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาทนะแต่ปรากฏว่าเราต้องใช้จ่ายเดือนละล้านอะนะครับเป็นไงหนักไหมหนักหนาสาหัสถูกไหมมันไม่มีเงินเหลือไงเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราดูในส่วนของหนี้สินทรัพย์สินเนี่ยมีความสำคัญมากให้เรามองหาหุ้นที่มีหนี้สินน้อยไว้ก่อนนะแล้วน้อยเท่าไหร่ล่ะถึงดีนะครับส่วนของหนี้สินก็คือให้ดูง่ายๆครับว่าหนี้สินเนี่ยสมมุติมีอยู่ 1,000 ล้านนะครับทรัพย์สินควรจะมีเท่าไหร่ทรัพย์สินก็ควรจะมี 2,000 ล้านขึ้นไปนะครับหรือพูดง่ายๆนะครับว่าส่วนของหนี้สินเนี่ยควรน้อยกว่าทรัพย์สินเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับนะเป็นขั้นต่ำนะทีนี้ครับหลังจากนั้นครับข้อที่2นะครับที่เราควรจะดูก็คือว่าหุ้นเหล่านั้นครับควรเป็นหุ้นที่มีการ บริหารนะครับ ต้นทุน ได้ดี ถูกไหมเพราะว่าธุรกิจนะมันก็มีการขายสินค้าเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญไม่สำคัญว่าเขาจะมียอดขายเท่าไหร่ แต่สำคัญว่าอะไรครับว่าเขาสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เขาขายมันกำไรหรือมันขาดทุนถูกปะโอเคอาจจะมีธุรกิจที่ยอดขายมหาศาลแต่มาจิ้นน้อยนะครับเขาเน้น volume แต่บางธุรกิจหลายๆธุรกิจในปัจจุบันที่เป็นธุรกิจสมัยใหม่หน่อยเขาจะเน้นอะไรครับเขาจะเน้นยอดขายไม่มากแต่กำไรส่วนต่างเขาเยอะเห็นภาพไหมแสดงว่าเขามีการบริหารต้นทุนได้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดูตรงส่วนนี้ก็คือ ดูง่ายๆครับดูกำไรขาดทุน อันนี้เบื้องต้นก่อนนะดูกำไรขาดทุนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสม่ำเสมอไหมขาดทุนทุกปีไหมนะครับถ้ากำไรสม่ำเสมอกำไรตลอดแบบนี้ก็น่าสนใจถูกปะ2คือ ROE เป็นยังไงบวกไหมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Net Profit Margin เขาเรียกว่าอัตรา กำไรสุทธิ นะครับเป็นยังไงบ้างสูงขนาดไหนยิ่งสูงยิ่งดีแต่ถ้าน้อยขอให้ยอดขายเยอะโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูสิ่งเหล่านี้ประกอบกันนะครับข้อที่3นะครับข้อนี้สำคัญมากนะผมอยากให้โฟกัสเลยก็คือหุ้นเหล่านั้นควรเป็นหุ้นที่อะไรครับจ่ายปันผล สม่ำเสมอ นะครับคืออย่าให้การช่องในส่วนของปันผลหรืออัตราส่วนของปันผลเนี่ยเป็น NA หรือไม่จ่ายปันผลเหตุผลเพราะว่าธุรกิจไหนที่มีการไม่จ่ายปันผลเกิดขึ้นแสดงว่า ธุรกิจนั้นมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดจริงไหมอาจจะทำกำไรไม่ได้หรืออาจจะขาดทุนต่อเนื่องนะครับเมื่อไหร่ที่เราเจอหุ้นที่ช่องจ่ายปันผลเนี่ยเป็น NA แบบต่อเนื่องกัน 4-5 ปีก็อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งเลยนะครับมีความอันตรายสูงมากๆนะครับแต่ถ้าหุ้นตัวไหนมีการจ่ายปันผลตลอดมีตัวเลขตลอดแล้วยิ่งเป็นตัวเลขที่คงที่ได้ด้วยก็ยิ่งเป็นอะไรที่การันตีได้ว่าหุ้นตัวนั้นเป็นหุ้นที่น่าคบหามากๆนะครับ และข้อสุดท้ายครับตัวอย่างสุดท้ายก็คือว่า นอกจากเป็นหุ้นดีแล้วทั้งหมดนี้ต้องเป็นหุ้นที่ราคาต้อง คุ้ม ลงทุนด้วย ต้องคุ้มลงทุนด้วยหมายความว่าอะไรหมายความว่าในการที่เราเข้าไปลงทุนในหุ้นเหล่านี้กี่ปีคืนทุน นะครับแพงกว่าเจ้าของเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่เราต้องดูซึ่งเราสามารถดูได้ผมให้ trigger ไว้แบบนี้ก็คือ1ในส่วนของ PE ก็ได้ครับนะ PE หรือ PBV ก็ได้นะครับขอให้อยู่ใน range ที่ต่ำต่ำเท่าไหร่ก็คิดง่าย PE กี่ปีคืนทุน20ปีคืนทุนไหวไหม ก็ต้องคิดดูว่าในธุรกิจนั้นเราลงทุนไป20ปีคืนทุนเราโอเคกับมันไหมนะครับหรือ10ปีคืนทุนหรือเท่าไหร่เราสนใจขนาดไหนแต่สำหรับส่วนตัวผมนะ ถ้าเกินแบบ25ผมว่ามันแพงเกินไปละนะแต่ถ้าต่ำ25โอเคแล้วก็ไปดูใน detail ละเอียดอีกนะครับ PBV ก็ประมาณสัก1ถึง3เท่าแถวๆนี้แล้วแต่ตัวธุรกิจนะครับแต่ถ้าเราเจอ PBV ต่ำกว่า1เท่าก็ยิ่งดีนะครับต่ำกว่า1เท่าลงมาก็ยิ่งดีนะครับแต่ก็ลองไปดูดูว่าเฮ้ยมันต่ำเพราะมันต่ำเพราะมันจะเน่าหรือเปล่านะก็ต้องดูลึกๆทีคือไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเจอหุ้นที่ PBV ต่ำกว่า1ปุ๊บแล้วก็เข้าไปลงทุนคุณชอบบอก PBV ต่ำกว่า1ก็ต้องเข้าไปลงทุนผมบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งตัดสินง่ายๆอย่างนั้นถ้ามันง่ายแค่นั้นน่ะทุกคนคงรวยหมดแล้วจริงไหม นะครับมันมีอีกหลายปัจจัยมากๆที่เราจะต้องดูนะครับแต่วันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะฮะแล้วก็สุดท้าย เราจะต้องใช้กราฟนะครับกราฟเทคนิคในการช่วยหาจุดที่เป็นตีนเขาของหุ้น นะครับคือหุ้นเนี่ยมันเป็นภูเขาเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้กราฟเทคนิคในการช่วยว่าเฮ้ยในช่วงที่มันต่ำตรงเนี้ยเราจะมองยังไงเราจะอ่านมันยังไง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่ผมเอามาให้ดูคือ4ตัวอย่างของหุ้นที่น่าคบหา 1. หนี้สินน้อย 2. เป็นหุ้นที่บริหารต้นทุนได้ดี 3. จ่ายปันผลสม่ำเสมอ 4. ราคาต้องคุ้มลงทุนเป็นหุ้นที่อยู่ตีนเขามากพอนะครับถ้าเราสามารถค้นหาหุ้นลักษณะแบบนี้ได้การลงทุนของเราจะดีขึ้นครับเราจะได้หุ้นที่คุ้มในการถือลงทุนระยะยาวนะครับเน้นนะครับสิ่งที่ผมบอกวันนี้เป็นกลยุทธ์ของการลงทุนระยะยาวไม่ใช่การเทรดระยะสั้นนะเพราะวิธีคิดหรือว่ากลยุทธ์ในการเทรดระยะสั้นจะคนละด้านหรือคนละเรื่องกับสิ่งที่ผมเล่าในวันนี้เลยนะครับอย่าเอาสิ่งที่ผมบอกในวันนี้ไปใช้ในการเล่นรอบไปใช้ในการเทรดระยะสั้นหรือ day trade หรือเก็งกำไรไม่ได้ผลนะครับเพราะกลยุทธ์ที่ผมใช้เหมาะกับการลงทุนระยะยาวเท่านั้นแล้วมัน work มากๆจริงๆนะครับก็อยากฝากไว้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะศึกษาวิธีการคัดหุ้นวิธีการดูหุ้นวิธีการอ่านงบการเงินหรือวิเคราะห์ธุรกิจทุกอย่างแบบละเอียดยิบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคนิคทางด้านพื้นฐานธุรกิจนะครับนะทั้งเรื่องงบการเงินทั้งเรื่องแบบอะไรต่างๆนานาการวางกลยุทธ์ในการลงทุนทั้งหมดผมได้ทำการสอนไว้ในคอร์สที่ชื่อว่า Master Investor นะครับคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์นะครับที่ถ้าคุณสมัครเข้ามาเรียนนะครับครั้งเดียวคุณสามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะครับเนื้อหาในคอร์สนี้ผมจะแบ่งย่อยออกมาเป็นทั้งหมด14สูตรลับของการลงทุนนะครับที่นักลงทุนรายใหญ่ไม่เคยบอกคุณอย่างแน่นอนนะครับรับรองว่าเนื้อหาที่ผมสอนในคอร์สนี้เป็นเรื่องที่ Exclusive มากๆนะครับและเป็นกลยุทธ์ที่ผมใช้จริงอยู่ในปัจจุบันและผมใช้อยู่แค่นี้มีแค่14สูตรลับแค่นี้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ใช้อะไรนอกเหนือจากนี้เพราะหลายๆเรื่องมันไม่ได้มีความจำเป็นต่อการลงทุนหลายๆเรื่องไม่ได้มีประโยชน์หรือเป็น factor หลักที่ มีผลกระทบ มากกับการเลือกหุ้นของเราเพราะฉะนั้นในคอร์สนี้ผมตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วคุณไม่ต้องไปเรียนรู้สิ่งที่มีทั้งหมดในโลกเกี่ยวกับการลงทุนเพราะว่าหากคุณได้เรียนสิ่งที่มันใช่จริงๆได้เรียนรู้สิ่งที่มันมีผลต่อการลงทุนของคุณจริงๆนะครับซึ่งผมพิสูจน์ให้หมดในคอร์สนี้เรียบร้อยนะครับถ้าคุณเรียนและเข้าใจนะครับแล้วก็ทำการบ้านได้ครบตามที่ผมสอนในคอร์สนี้ทั้ง14สูตรลับนี้นะครับรับรองว่าเมื่อคุณเรียนคอร์สนี้จบนะครับคุณจะสามารถคัดหุ้นด้วยตัวเองเป็นอย่างแน่นอนเพราะผมบอกไว้หมดทั้งวิธีการสแกนหุ้นทางลัดในการหาหุ้นทั้งเรื่องของการใช้กราฟทำยังไงในการวิเคราะห์หุ้นให้ได้เร็วที่สุดนะครับในการอ่านงบการเงินในการดู จังหวะในการซื้อในการขายมันมีศิลปะยังไงมันต้องมองยังไงอ่านยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆเข้าไปเพิ่มให้ด้วยนะครับแถมเพิ่มฟรีๆอีกนะครับคอร์สนี้สมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีพนะครับเรียนผ่านทาง Facebook Group เท่านั้นนะครับไม่มีการเรียนผ่านทาง YouTube Channel นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมี ID Facebook นะครับในการเข้าไปเรียนคอร์สนี้ได้นะครับแล้วก็ราคาเต็มของคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับตอนนี้พิเศษสำหรับ FC แฟนคลับทุกคนนะครับเหลือเพียง 15,900 บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับทาง Inbox Facebook Page นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับทักเข้าไปบอกได้เลยครับว่าสนใจคอร์ส Master Investor นะครับหรือว่าแคปหน้าจอนี้แล้วก็ทักไปบอกทางทีมงานได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะบอกรายละเอียดวิธีการสมัครให้พวกคุณอย่างแน่นอนนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากพลาดนะครับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Follow กด Subscribe ติดตามทุกช่องทางของ Shopkrabb Channel ด้วยนะครับมีทั้งทาง Facebook Page นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับรับรองว่าของดีที่มีประโยชน์นะครับได้รวบรวมไว้อยู่ใน Channel นี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ